PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโจทย์จำลองทางวิศวกรรมชีววิทยาสังเคราะห์ เหมือนเราได้ลองสวมบทบาทออกแบบกระบวนการผลิตสารตัวหนึ่งกันเลย จากเอกสารที่ได้มาครับ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนโครงงานจำลองที่ท้าทายความรู้ด้านวิทยากรรมชีวภาพของเราเลยนะคะ
ครับ เรื่องก็คือมีบริษัทสมมติว่าชื่อ Synbio Cosmetics เขาอยากผลิตเอ็กโตอิน
อ๋อ เอ็กโตอิน สารให้ความชุ่มชื่นตัวดัง
ใช่ครับ แต่ว่าวิธีเดิมที่ใช้แบคทีเรียทนเค็มเนี่ย มันซับซ้อนไปหน่อยแล้วก็ได้ผลผลิตไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
ภารกิจก็คือต้องหาวิธีผลิตใหม่ โดยใช้ยีสต์ขนมปัง หรือ Saccharomyces cerevisiae
ตัวนี้นี่เองที่เขาเรียกว่า GRAS ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือปลอดภัยใช้ได้ สบายใจเรื่องผู้บริโภค
ค่ะ
เป้าหมายรอบแรกนี่ชัดเจนมากครับ ภายใน 3 เดือนนะ ต้องได้ titer หรือความเข้มข้นมากกว่า 1.0 กรัมต่อลิตร
อืมหืม1.0 กรัมต่อลิตร
และ yield หรือประสิทธิภาพต้องมากกว่า 0.05 กรัมเอ็กโตอินต่อกรัมกลูโคสที่ใช้ไป
ท้าทายทีเดียวค่ะ
โดยทั้งหมดนี้ต้องทำตามหลักการวงจร DBTL
Design Build Test Learn วนไปค่ะ
ครับผม อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลย Design การออกแบบ ทำไมต้องเจาะจงเป็นยีสต์ S. cerevisiae ตัวนี้ครับ มีดียังไงนะ
หลักๆ ก็สถานะ GRAS ที่ว่าปลอดภัยนั่นแหละค่ะ แล้วก็วงการนี้คุ้นเคยกับยีสต์ตัวนี้ดีมาก เรารู้วิธีจัดการมัน มันเก่งเรื่องสร้างโปรตีน แล้วก็ค่อนข้างทนทานในถังหมักระดับอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ครับ แล้วต้องเตรียมพิมพ์เขียวหรือยีนอะไรให้มันบ้างครับ ถึงจะผลิตเอกโตอีนได้
เราต้องใส่ยีนสำคัญเข้าไป 3 ตัวค่ะ คือ XA XB แล้วก็ XC
HABC นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งปกติยีนพวกนี้มาจากแบคทีเรียอย่าง Halomonas elongata ที่ผลิตเอ็กโทลีนได้เองตามธรรมชาติ แต่จะเอามาใส่ตรงๆเลยไม่ได้นะคะ ต้องทำสิ่งที่เรียกว่าการปรับโคดอน Codon Optimization ก่อน
อ๋อ เหมือนแปลภาษาให้ยีสต์เข้าใจ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ให้ยีสต์อ่านโคดพันธุกรรมแล้วสร้างโปรตีนได้ดีขึ้น แล้วเราก็ออกแบบวงจรพันธุกรรมทั้งหมดนี้บนพลาสมิด
พลาสมิดที่เป็น DNA วงแหวนเล็ก
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเลือกใช้สวิชหรือโปรโมเตอร์ที่แรงๆหน่อยอย่าง PTDH3 เพื่อสั่งให้ยีนทำงานเยอะๆค่ะ
พอออกแบบเสร็จก็เข้าสู่ขั้น Build คือการสร้างให้เป็นจริงในแลบ ขั้นตอนนี้ทำยังไงครับ เราต้องสั่งทำ DNA เลยไหม
ใช่แล้วค่ะ เราสั่งสังเคราะห์ชิ้นส่วน DNA ตามแบบที่เราต้องการเลย แล้วเอามาประกอบร่างเข้าด้วยกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้มีเทคนิคดีๆ อย่าง Golden Gate Assembly ช่วยให้ประกอบได้แม่นยำแม้จะซับซ้อน
ครับ
พอได้พลาสมิดที่สมบูรณ์แล้วก็ส่งเข้าเซลล์ยีสต์ด้วยวิธีลิเธียมอะซีเตต
อืม แล้วเรื่อง QC หรือการควบคุมคุณภาพล่ะครับสำคัญแค่ไหน
สำคัญมากค่ะ เราต้องคัดเลือกเซลล์ยีสต์ที่ได้รับพลาสมิดเข้าไปจริง ๆ โดยใช้ยีนคัดเลือกหรือ selection marker ช่วย
อย่าง URA3 หรือ LU2 ที่ว่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องเช็คซ้ำด้วย PCR ว่ายีนเป้าหมายทั้ง 3 ตัว X B C เข้าไปอยู่ในเซลล์จริง และสุดท้ายเพื่อความชัวร์100%ต้องส่งไปหาลำดับเบส หรือ Sanger Sequencing
เพื่อยืนยันว่า DNA ตรงตามแบบเป๊ะ
ถูกต้องค่ะ ไม่มีผิดพลาด
ๆ ได้ยีสต์มาแล้วก็ต้อง test ทดสอบประสิทธิภาพกันต่อ ทำยังไงครับถึงจะรู้ว่ามันผลิตเอ็กโตอีนได้ตามเป้าไหม
ก็ต้องเอาไปเลี้ยงในห้องแลบก่อนค่ะ ปกติเริ่มจากขวดเขย่า shake flask ที่ควบคุมสภาวะต่างๆ แล้วทีนี้เอ็กโตอินส่วนใหญ่มันจะถูกเก็บไว้ข้างในเซลล์
โอ้ไม่ได้ปล่อยออกมาข้างนอก
ใช่ค่ะ เราเลยต้องมีขั้นตอนสกัดมันออกมาจากเซลล์ก่อน แล้วค่อยนำไปวัดปริมาณด้วยเครื่องมือที่แม่นยำสูงอย่าง HPLC-MS
ซึ่งจะบอกได้ทั้ง titer และยิวเลย
ค่ะ ว่าถึงเป้า 1.0 กรัม per liter กับ 0.05 กิโลกรัม per เฮกโตแกรมหรือเปล่า
แล้วถ้ามันไม่ถึงล่ะครับ สมมุติว่าได้แค่ 0.2 กรัม per liter อันนี้คือต้องเข้าสู่ช่วง learn หรือเรียนรู้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจของ DBTL เลย ในทางปฏิบัติผลมันไม่ค่อยเป็นไปตามทฤษฎีเป๊ะๆหรอกค่ะ
ครับ
ถ้า titer ต่ำแต่ยีสต์ก็โตดีนะ เราก็ต้องมาวิเคราะห์แล้วว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้น อาจจะเป็นไปได้ว่าโปรโมเตอร์ที่เราใช้แรงเท่ากันหมดสำหรับทั้ง 3 ยีน มันทำให้เอนไซม์ทำงานไม่สมดุลกัน เกิดคอขวดขึ้น หรือบางทีโปรโมเตอร์ที่เลือกมาอาจจะทำงานได้ไม่ดีในสภาวะจริงก็ได้ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าเราต้องวนกลับไปปรับปรุงการออกแบบในรอบที่ 2
ถูกต้องค่ะ
แล้วจะปรับยังไงดีครับ ให้มันดีขึ้น
แทนที่เราจะสร้างแค่แบบเดียวเหมือนรอบแรกนะคะ รอบนี้เราอาจจะสร้างเป็นคลังสายพันธุ์ หรือ combinatorial library เลย
โห คลังสายพันธุ์คือยังไงครับ
ก็คือลองใช้โปรโมเตอร์หลาย ๆ แบบที่ความแรงต่างกัน มาจับคู่กับยีน Ecta BC ในสัดส่วนที่หลากหลายมาก ๆ ค่ะ เหมือนลองผิดลองถูกหลาย ๆ แบบพร้อมกัน ตามหลัก Design of Experiments หรือ DOE
เพื่อหาสูตรผสมที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ใช้เทคโนโลยี HTS หรือ High Throughput Screening มาช่วยสแกนหาผู้ชนะจากคลังนี้ได้เร็วขึ้นเยอะเลย
ฟังดูเป็นระบบดีนะครับ แต่ก็ต้องทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ ทีนี้ถ้ามองยาวไปถึงการผลิตจริงสเกลใหญ่ๆ ระดับอุตสาหกรรมล่ะครับ มีอะไรต้องคำนึงถึงอีกบ้าง
โอ้ อันนี้สำคัญมากค่ะ เรื่อง Scale Up กับ GMP หรือ Good Manufacturing Practice ต้องคิดตั้งแต่เรื่องความเสถียรเลยค่ะ ว่ายีนบนพลาสมิดเนี่ย มันจะหลุดหายไปไหมเวลาหมักนานๆ ในถังใหญ่
ครับ อาจจะต้องฝังเข้าโครโมโซมไปเลย
ๆ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ แล้วก็ยีนคัดเลือกที่เราใช้ในแลบ เช่น URA3 มันอาจจะไม่เหมาะกับสเกลอุตสาหกรรมก็ได้นะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ วัตถุดิบก็ต้องใช้เกรด GMP ไม่ใช่เกรดแลบ แล้วก็ต้องออกแบบกระบวนการสกัดให้บริสุทธิ์ หรือ DSP ให้ดีตั้งแต่ทำให้เซลล์แตก ใช้โครมาโทกราฟีแยกสาร ซึ่งทุกขั้นตอนในสเกลนี้ต้องมี SOP หรือเอกสารขั้นตอนการปฏิบัติงานมาตรฐาน คุมเข้ม มีการบันทึกอาจจะใช้สมุดบันทึกอิเล็กทรอนิกส์หรือ LLN เพื่อให้ตรวจสอบย้อนกลับได้ และมั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์ค่ะ
ครับ สรุปแล้วเนี่ยการพัฒนาการผลิตสารชีวภาพแบบนี้ มันไม่ใช่ทำทีเดียวจบเลย แต่เป็นเหมือนวิศวกรรมที่ต้องวนลูป DBTL ทำซ้ำๆ
ใช่ค่ะ ออกแบบสร้างทดสอบเรียนรู้ แล้วก็วนกลับไปปรับปรุง
ต้องคิดให้รอบคอบ สร้างให้แม่น ทดสอบให้รู้จริง แล้วก็เรียนรู้จากผลเพื่อให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แถมยังต้องมองไปข้างหน้าถึงการผลิตจริง สเกลใหญ่ ๆ เรื่อง GMP อีก
ใช่เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะ
ครับ
ในเมื่อเราเห็นแล้วว่ากระบวนการมันซับซ้อน ต้องทำซ้ำๆ ปรับไปเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง AI หรือระบบอัตโนมัติล่ะคะ มันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมวงการวิศวกรรมชีวภาพในอนาคตได้มากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดนะครับ
มันจะช่วยเร่งกระบวนการจากไอเดียในแลบไปสู่การผลิตจริง ได้เร็วขึ้น หรือมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้จริงไหม อันนี้น่าติดตามมากๆค่ะ